สวัสดีค่ะทุกคนก็เริ่มจากการลงรองพื้นกันเลยแบบไม่รอช้านะคะ แต่ว่าป๊อปลงเป็นตัว ซี ซี นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสะดวกใช้แปรง ในการลงหรือว่าใช้ฟองน้ำเนี่ยป๊อปแนะนำเลยนะ เพราะว่าใช้นิ้วแล้วมัน เอ่อ แทบๆๆแล้วมันแบบรู้สึกเจ็บนิดๆนะคะ ตรงรอยช้ำบริเวณจมูกเนาะ หลังจากที่ลงเรียบร้อยแล้วก็มาลงแป้งกันนะคะ เพราะใช้เป็นแป้งฝุ่นนะคะทุกคน อันนี้คือลำบากมากถ้าไม่ใช้แปรงนะคะ ใช้มือคือลงยากมาก ผมแนะนำให้ใช้ เอ่อ แปรงในขั้นตอนนี้เนาะ มาเขียนคิ้วกันค่ะ ป๊อปก็ใช้เป็น เอ่อ ดินสอเขียนคิ้วถูกๆนะคะ แท่งนี้ ยี่สิบ บาทเอง ถ้าป๊อปจำไม่ผิดนะคะทุกคน ก็เขียนลงไปเลย เขียนแบบตามที่ทุกคนถนัดเลยนะคะ ว่าชอบเขียนแบบไหน แต่ป๊อปจะลงแบบเบามือนิดนึง เพราะว่าถ้าเราเขียนคิ้วเข้มเนี่ยเราก็ต้องแต่งหน้าเข้มตามนะคะ อันนี้ป๊อปไม่สามารถแต่งให้มันเข้มได้ เพราะว่าสงสารตัวเองเวลาต้องแบบเช็ดเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ายังล้างหน้าแบบเต็มที่ไม่ได้ ต่อด้วยการลงอายแชโดว์นะคะ ว่าจะลงโดยใช้บรัชของ เอ่อ โฟร์ ยู ทู นะคะ ลงไปเลย ต่อด้วยทาลิปนะคะทุกคน ป๊อปใช้เป็นสีแดงของ Maybelline นะคะ ฝาสีดำป๊อปจำชื่อรุ่นไม่ได้นะคะ ปัดแก้มก็ โฟร์ ยู ทู ตัวเดิมเลยนะคะทุกคน ดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะทุกคนก็ป๊อปจะใช้เป็นของ Maybelline เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ ปัดไปเลยนะ แบบถนัดปัดขนตาแบบนั้นก็ปัดไปเลยนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะคะ คือป๊อปชอบใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลระบายลงไปที่ขอบตาล่างนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน คลิปนี้ไม่มีเพลงเนาะ เพราะป๊อปขี้เกียจใส่นะคะ